สวัสดีครับ ระหว่างพักตัดหญ้าก็มาลองตกปลาบ่อหลังบ้านดูนะครับ ตอนนี้น้ำเกือบท่วมแล้ว ลุ้นกันครับ แปลกใจจังปลาไม่กินเหยื่อ วันนี้ตัดหญ้าริมขอบบ่อครับ ระหว่างพักก็ตกปลาดูนะครับ ถ้าไม่ตกเดี๋ยวก็ออกไปหมดแล้ว เหลืออีกประมาณสัก ยี่สิบเซนน้ำจะล้นบ่อแล้วครับ บ่อด้านหน้านะ ส่วนด้านหลังบ่อเนี่ย มันท่วมนาสำหรับปลูกหญ้าไปแล้วนะครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงวัว หญ้าแพงโกล่าเนี่ย แปลงหญ้าแพงโกล่ามันกลายเป็นบ่อเลี้ยงปลาไปแล้วครับ น้ำท่วม นี่ครับ สภาพน้ำจะล้นบ่ออยู่แล้วนะครับ ส่วนแปลงนาผมที่เคยทำเนี่ย ตอนนี้ก็ทำนาไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าน้ำมันเยอะจริงๆ ไม่มีเหยื่อแล้ว หมดเหยื่อ ระหว่างพักนะครับ เมื่อสักครู่ตัดหญ้าในสวนแล้วก็ริมบ่อครับ ก็ลองมานั่งตกปลาดูครับ ตกปลาริมตลิ่ง ริมบ่อปลา สวนนายปอพอเพียงนะครับ บ่อเล็กๆ น้ำกำลังจะท่วม ขอดูอาหารหน่อย อ้าว ลงไปละ อ่า ได้อยู่นะครับ ได้ปลาอยู่ครับ แต่ตกปลาได้ก่อน stream สดครับ ลองดูว่า stream สดเนี่ย จะได้ปลาไหม อ่า ลุ้นกันครับ ว่าวันนี้จะได้ปลาไหม ทุ่นลอยนะ ตกแบบทุ่นลอยครับ น้ำก็จะท่วมบ่อแล้ว ปลาออกไปเยอะแล้วนะครับ ปีที่แล้วนี่ท่วมไปหมดเลยครับ ระดับน้ำสูงกว่าบ่อ ก็ประมาณนู่นแหละ สี่สิบห้าสิบ เซนติเมตรเลย คันบ่อสูงนะ แต่ก็ น้ำท่วมได้ครับ น้ำท่วมไปหมดเลย ปีนี้น่าจะโชคดีครับ นี่เดือนกันยายน น้ำยังไม่ท่วมนะครับ ขออย่าท่วมเลยครับ ท่วมทุกปีก็ไม่ไหวนะครับ บางปีก็แล้งไปเลย ปีที่แล้วน้ำท่วมจุดนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดสูง ผมปลูกผักหวานป่าไว้ ยืนต้นตายเลย ผักหวานป่า สูงท่วมหัวแล้วครับ ผลปรากฏว่า น้ำท่วมประมาณ สี่ห้า วันนี่เรียบร้อยเลยครับ อ่า ปลาไม่กินเหยื่อครับ ดึงทุ่นอยู่เมื่อกี้ครับ เป็น ทุ่นลอยครับ วันนี้ถ้า ไม่ได้ปลาก็ ปลากระป๋องครับ ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ซื้อปลากระป๋องมาแล้ว นู่นเลยดอกแคสี สีอะไรเนี่ยเขาเรียกสีชมพู สีแดงครับ ฝั่งตรงข้าม แกงปลากระป๋องใส่ดอกแคเลยครับ แกงส้ม ถ้าไม่ได้ปลานะครับ ถ้าได้ปลาก็ค่อยค่อยคิดเมนูกันใหม่นะครับ ว่าจะทำอะไร ตอนนี้ลุ้นกันไปก่อนครับ อ่า ดึงเหยื่อครับ เสียใจด้วยครับ <laughs> ไม่ใช่ปลามันออกไปหมดแล้วครับ พอตัดหญ้าไปเมื่อสักครู่นะครับ ปกติหลังจากตัดหญ้าไปเนี่ยปลาจะขึ้นมากินหญ้าเศษหญ้าที่เราตัดเลยครับ แต่วันนี้ไม่เห็นเลย เพราะว่า น้ำหลากนะ มัน มันท่วม แปลงนาข้าวแล้วก็ท่วมไร่ไร่หญ้าแพงโกล่านะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นไร่เป็นแปลงปลูกหญ้าแพงโกล่าครับ ตอนนี้น้ำท่วมหมดแล้ว ปลามันน่าจะขึ้นไปด้านบนแหละครับ ในบ่ออาจจะ มีอยู่ครับ แต่อาจจะไม่เยอะครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามานะครับ ที่เพิ่งเข้ามาก็ ระหว่างพักนะครับ วันนี้ อยู่ในสวนหลังบ้านครับ ตัดหญ้าทำความสะอาดสวน ช่วงพักเหนื่อยนะครับ น้ำมันหมดก็ พักเหนื่อยลองตกปลาดูครับบ่อหลังบ้าน ลุ้นกันครับ ว่าปลาจะกินเหยื่อไหม ชมท่านใดนะครับที่กำลังชมสตรีมสดอยู่ก็ มาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ว่าวันนี้ จะได้ กิน แกงส้มปลากระป๋องใส่ดอกแคหรือจะ ต้มปลานะครับ ดูว่าปลาจะกินเหยื่อไหมครับ นานแล้วครับ สตรีมสดไปเจ็ดนาทีแล้วปลายังไม่กินเหยื่อเลยครับ ดึงทุ่นหน่อยนึงนะเมื่อกี้ดึงทุ่นสองสามรอบแต่เหยื่อยังอยู่ครับ เหมือนหลอกเลยครับ เหยื่อยังอยู่ครับ อ้าวไปใหม่ครับ เสียงหมาครับเสียงอินเตอร์เดินด้านนู้นนะครับอ้าว หลอกกินเหยื่อแล้วเรียบร้อยครับ อืม อืมดูบรรยากาศนิดนึงครับ บ่อไม่ใหญ่มาก ต้นแคล้มไปแล้วหนึ่งต้นนะครับฝนตกชุกครับ ฝนตกช่วงกลางวัน ช่วงกลางคืน น้ำท่วมครับ ระหว่างรอชมปลาเนาะ นี่ครับ ให้เห็นว่า ตรงนี้มันคือนาข้าวผมนะ นี่ครับน้ำท่วม แล้วด้านบนนู้นครับรกๆนู่นนะครับ ก็คือแปลงหญ้าแพงโกล่าครับ ตอนนี้น้ำท่วมไปหมดแล้วปลามันก็น่าจะอยู่ในนี้แหละครับ ในบิ่งนานี่ครับเห็นไหมครับต้นข้าว เหลือแค่นี้แหละครับข้าว นี่ครับบรรยากาศ น้ำเตรียมท่วม อ่าอินเตอร์ ระหว่างรอ ลุ้นปลากันนะครับ ผมให้ดู ต้นนี้ครับ ผักขูครับขูขอไข่รอลิงสระอูไม่เอกนะครับขู เขาบอกว่าเป็นสมุนไพรอย่างดีเลยผมมาปลูกเพราะว่า กินกะลาบอร่อยมากเลยครับ ผักขูนะครับ ท่านใดอยากปลูกก็ มันปลูกง่ายครับปลูกไม่ยากครับ มาลุ้นปลากันต่อครับอ่าโอ้โห เจ๋งมากเลย <laughs> เหยื่อหมดอีกแล้ว
<laughs> อืม
เหยื่อหมดแล้วอ่าครับ อ่า
ขโมยเหยื่อ
สงสัยวันนี้ ไม่พ้นปลากระป๋องนะครับแกงส้มปลากระป๋องใส่ดอกแคนู่นครับ ต้นแคสามต้นครับ สี่ต้นเรียงกันเลยครับมีแคสีแดงแล้วก็สีขาวครับ สามต้นสี่ต้นครับ กำลังออกดอกเลยครับ ลองใหม่ลองใหม่ครับความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามา ชม stream สดนะครับ เป็นช่วง พักนะครับเพราะว่า เข้าสวนตัดหญ้า เสร็จแล้วก็ มาชมบ่อปลานะครับวันนี้มาลุ้นกันนะครับว่า วันนี้ ตกปลา บ่อหลังบ้านนะครับ ปลาจะกินเหยื่อไหม
ปลากินเหยื่อแต่ไม่ติดเบ็ด
อ่า เป็นทุ่นลอยนะครับ เบ็ดทุ่นลอย ลุ้นกันครับ น้ำก็กำลังจะท่วมครับ ถ้าไม่ตกลงมาเพิ่มก็น่าจะ พอทุเลาครับจะไม่เพิ่มจะไม่ท่วมเพิ่ม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ติดตามชม ช่องนายปออย่างเหนียวแน่นนะครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณสามปีครับตั้งแต่เปิดช่องมาเนี่ย มีผู้ชมติดตาม รับชมประมาณ เก้าหมื่น เศษๆแล้วนะครับ ใกล้ถึง หนึ่งแสน แล้วก็ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกแรงใจนะครับที่ กดติดตามกดแชร์ให้ครับ ก็บางครั้งก็ลงสาระบ้างนะครับบางครั้งก็ไม่มีสาระนะครับก็ขออภัยด้วยเพราะว่า บางครั้งก็เป็นวิถีนะ ว่า เจ้าของช่องนะเจ้าของช่องนายปอพอเพียงเนี่ย มีวิถียังไงนะ ทำอะไรบ้างในแต่ละวันก็บางครั้งก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ของเจ้าของช่องเองครับรวมถึงคนในครอบครัว พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม ตามช่วงเวลานะครับช่วงเทศกาลไป ช่วงนี้เป็น หน้าฝนหน้าน้ำก็ได้ลุ้นกันตลอดนะครับ ว่าน้ำจะท่วมไหม โดยเฉพาะ สวนนายปอพอเพียงเนี่ยปีที่แล้วท่วมหนักครับ ท่วม สามสี่ รอบนะครับสำหรับปีนี้ก็ ท่วมครั้งแรกเลยก็เดือนมกราคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถัดมาก็ เดือน พฤษภานะครับนี่เดือนกันยา ก็ลุ้นกันนะครับว่า เดือนกันยาเนี่ย จะรอดจากภัยน้ำท่วมไหมนะ แต่บ่อปลาเนี่ยเหลืออีกประมาณสักสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบเซนติเมตรก็จะท่วมแล้วนะครับ ฝนตกมาเมื่อ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ อ่ะโอ้โหเดี๋ยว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 โชว์โชว์หน่อย เอออินเตอร์ออกมา
หลุด
หลุดละ อ่า ปลานิลครับ
จะลงบ่อเลย
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาให้
อ่า ไซส์ประมาณแปดขีดนะครับ อ่า เย็นนี้ก็ ไม่ต้องกินปลากระป๋องแล้วครับ ได้ปลานิลหนึ่งตัวนะครับปลาตะเพียนอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ระหว่างพักเที่ยงช่วงตัดหญ้านะครับ ก็ลองตกปลาดูครับ นี่ปลาตะเพียนครับไข่แน่นอนนะครับปลาตะเพียน ส่วนปลานิลก็ประมาณ เจ็ดแปด ขีดนะครับ ไซส์กำลัง นึ่ง หรือเผาเกลือก็ได้นะครับอ่ะลองอีกตัวหนึ่งครับเผื่อ ญาติพี่น้อง เอฟ ซี มานะครับ ยังทันครับ วันนี้วันหยุดครับวันอาทิตย์ ก็ ไม่มีภารกิจนะครับวันนี้เข้าสวนตัดหญ้า ตัดหญ้าเสร็จก็มานั่งตกปลาครับ บ่อหลังบ้านปี ปีนี้ไม่ได้ปล่อยปลาเลยนะครับ เพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยปล่อยปลาดุกไปเยอะ เสร็จแล้วพี่น้องก็บอกว่า ปลามันออกไปอยู่ตามถนนหมดเลยครับน้ำมันท่วมหนัก ปีนี้ก็เลยไม่ได้ปล่อยปลา ไม่ปล่อยปลาปลาที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นปลาปีที่แล้วนะครับมันเหลืออยู่ครับ แล้วก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย ไม่ได้ให้อาหารแล้วครับก็จะเป็นการ หมักฟางนะครับ แล้วก็ตัดหญ้าริมขอบบ่อหญ้ารกๆแบบนี้ดีครับ ผมตัดเลี้ยงปลาครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ เอาไปเป็น ปุ๋ยนะครับโอ้ อุ้ยเดี๋ยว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  มันคือปลาดุก <laughs> เพิ่ง เพิ่ง พูดเรื่องปลาดุกไปครับ เออเดี๋ยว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  อ่ะวางกับพื้นครับ
หากับข้าวเย็น
<laughs> ครับ โอ้โห เดี๋ยว
เติมไม่เอาลูก
เดี๋ยวเทียบดูนะครับ เออผมบอกว่าปลาดุกมันออกไปยังเหลืออยู่นะครับ ไซส์ใหญ่มากๆครับตัวนี้น่าจะ ผมว่าไม่ต่ำกว่า โลเศษๆนะครับปลาดุกเนี่ยถ้าหนึ่งกิโลแล้วก็ใหญ่มากเลยแล้วก็ตัวสีเหลืองครับ ใหญ่มากครับ หมอที่จะทำปลาดุกฟูครับ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้ๆก็ มีฝีมือก็มาครับ ปลาดุกฟูไม่ปล่อยแล้วครับเพราะว่า ถ้าปล่อยไว้มันน่าจะไปกับน้ำหมดเลยเพราะน้ำจะท่วมแล้ว เดี๋ยว
สวย
อ่าเดี๋ยวผมจับ เห็นไหมเอ่ยครับอ่าไกลนิด เบ็ดตัวเล็กนิดเดียวเองนะ เอาปลาดุกตัวใหญ่ได้ครับ เนี่ยเบ็ดนิดเดียวเองครับ ดูครับ โอ้โหเป็นเบ็ด เบ็ดปลาขาวอะครับเบ็ดตัวนิดเดียว นี่เห็นชัดๆเลยครับ เบ็ดตัวนิดเดียว เบ็ดอะไรเนี่ยผมไม่รู้เป็นเบ็ดของลูกชาย ไม่มีเงี้ยงด้วยนะเขาเรียกอะไร ไม่มีขอครับไม่มีเงี้ยงครับ นี่ดูปลาดุก ครับ อ่า อ้วนด้วยนะครับ อ่าบ่อเนี้ยไม่ได้เลี้ยงอาหารนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วน้ำท่วมมาเนี่ยผมก็จะ ตัดหญ้าแล้วก็ หมักฟาง มีลำบ้างนะครับถ้ากลับไปบ้านพ่อบ้านแม่บ้านปู่บ้านย่าได้ลำมาก็จะมีลำให้บ้างครับ สำหรับวิธีเลี้ยงแบบธรรมชาติก็เข้าไปดู นะครับย้อนหลังคลิปย้อนหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหมักฟางการ ให้อาหารปลาเล็กนะครับด้วย ลำข้าวนะครับก็จะมีวิธีง่ายๆครับรวมถึงการตัดหญ้าริมขอบบ่อครับ สามตัวครับ ไม่เป็นไรญาติพี่น้องเยอะครับ เดี๋ยวตกอีกสักหน่อยครับเพราะว่าดูครับดูรอบๆเลยว่าน้ำมันท่วมจริงๆครับ ก็จะต้อง เอาปลาขึ้นบ้างนะ อ่า นั่งตก ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าครับปิดคลิปดีกว่าฝากผู้ชมนะครับก่อนปิดคลิป ฝากผู้ชมช่วย กดแชร์กันเยอะๆนะครับตอนนี้ ผู้ชมติดตามทั้งหมด ประมาณ เก้าหมื่นสองพัน คนนะครับ อีกประมาณ แปดพัน คนก็จะถึง หนึ่งแสน คนก็ช่วยกันแชร์เนาะครับ ในช่องก็มีสาระดีๆเยอะครับ แล้วก็มีเรื่อง เรื่องที่เป็นวิถีนะครับของนายปอพอเพียง รวมถึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่การทำงานของนายปอพอเพียงด้วย ในวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ ท่านใดที่สนใจนะครับ ยังมีเวลามาได้ครับทำกับข้าวเป็นก็รีบมาเลยครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเก็บก่อนครับ